วังตุมหากังปริจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบก,กายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าความหมายความนี้ถ้าหากว่าท่านนั้นไหลว่าตามไปตามประเพณีก็ไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไร แล้วก็เสียเวลาว่าตามนั่งเล่นนอนเล่นซะดีกว่าเวลาที่จะบาาตามเป็นนี้ก็จงนึกถึงในสมัยที่องค์สมเด็จพระมหามุนีบุรมศาสัดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะที่พระองค์ทรงสแสวงหาพินิษสกรม และก็วันบรรลุอวิเศกสัมมาสัมโพธิญาณในตอนนั้นองสมเด็จพระวิชิตามารทรงเป็นกษัตริย์สมเด็จพระทรงสวัสดิเห็นว่าการเป็นกษัตริย์ไม่เป็นปัจจัยของความสุขการมีทรัพย์สินการมีครอบครัวมีบริวารเป็นปัจจัยของความทุกข์ ดีนั้นพระองค์จึงได้ทรงสระความสุขที่ชาวโลกเขาเรียกว่าสุขแต่ว่าพระองค์เห็นว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ละทุกสิ่งทุกอย่างทั้งยศถาบรรดาศักดิ์วาสนาบารมีทรัพย์สินบทพัญญาออกแสวงหาพระวินัยสกรม ทรงเห็นว่าการอยู่คนเดียวเป็นปัจจัยของความสุขอันดับแรกไม่มีกังวลมากแล้วก็หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้า,จาก็ทรงใช้ความพยายามในการจิตที่จะปฏิบัติให้มัรู้มรรคผลอาการทุกอย่างที่อาจารย์สมัยนั้นเขาสอนทำทุกอย่างแม้แต่การทรมานตน จึงกระทั่งร่างกายสู้ผอมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยอมทำแต่ได้ว่างานนั้นไม่สมเร็จมากผลต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลจึงได้ตรงทรงตัดสินพระไทยในวันมีสาขาบูชากลางเดือนหกทรงนั่งอยู่ที่โคนโพ นั่นก็ทรงดำริว่าถ้าเราไม่บรรลุอวิเศษสมาสัมโพธียานเพียงใดเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินซีของเราจะตายไปก็ตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เด็ดขาดมีความหมายนี้องค์สมเด็จพระบรม,มโลกก็นาถ หรือว่าชีวิตไม่มีความหมายร่างกายมีความเกิดขึ้นแล้วก็ตายแต่ถ้าเราจะตายเพราะอาศัยไม่ได้ความดีคือจิตบริสุทธิ์เราจะยอมตายเสียดีกว่าจีนั่นขอมนดาท่านพุทธบริษัทธันบโยคาวาจรทั้งหลายโดยทุนนาเวลาที่ตั้งท่านตั้งใจ,จเจริญพระกรรมฐาน ก็จงตั้งใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระวิชิตมารอว่าตั้งความเพียรจริงๆว่าผลใดที่คำสอนรับไปแล้วเราจะปฏิบัติด้วยชีวิตจะใช้อารมณ์ในคิดตัดความชั่วอยู่เสมอตลอดเวลาไม่ใช่แต่เฉพาะเวลามันนั่งรับฟัง ขณะใดที่ยังตื่นอยู่เราจะไม่ยอมวางอารมณ์ที่ตาก,กิเลสและยังคิดว่าชีวิตของเรามีค่าน้อยกว่าชีวิตขององค์สมเด็จพระบรมะโลการะชนเพราะว่าไม่ได้ดเป็นกษัตริย์มีทรัพย์สินไม่ถึงพระองค์มีวาสนาบารมีไม่ถึงพระองค์ ทำไมจรงจะไปนั่งห่วงใยทรัพย์สินและชีวิตซึ่งมันมีค่าน้อยกว่านั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารมีสมบัติมากกว่าทำไมจึงไม่ห่วงเพราะว่าความห่วงมันเป็นกังวลมันเป็นปัจจัยของความทุกข์นับแต่นวันเกิดมาถึงวันนี้เราเคยมีความสุขอะไรบ้างเอาจิตเข้าไปคิดกันไว้ นี้นก็็ตั้งใจว่าถ้าความดีที่เราทกสาไว้แล้วนี้มันไม่ดีถึงที่สุดเพียงใดเราก็ตายเสียดีกว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายเพียงแค่จะเอาชนะกำลังใจในด้านของความชั่วเราทำไม่ได้การเกิดมาของเราก็จัดว่าเป็นโมฆะบรุรุษโมฆะสตรี คำว่าโมคะก็หมายความว่าเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ยได้คำบัรดาท่านพุทธบริษัทที่สมาทานประกรรมฐาทานแล้วจึงน้อมนำอาจริยาขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วมาปฏิบัติถ้าว่าเราจะฝึกฝนในความดีที่องค์สมเด็จพระจินาศีสอนแต่ว่าเราจะนั่งรับฟังอย่างเดียว แล้ทำจิตให้มันอยู่ในขณะขอบเขตในคำสอนช่วขนาดหนึ่งอย่าลืมว่าวันหนึ่งมันมีเวลา24ชั่วโมงในช่วงเวลา24ชั่วโมงนี้เวลาหลับก็เรื่องของมันแต่ว่าเวลาตื่นอยู่นี่จงอย่าให้จิตว่างจากอารมณ์ของความดีที่เราตั้งใจต่อที่นี้ไปก็อย่าขอพูด ทังเรื่องอาหารเรปริโกรสัญญาแต้ว่าก่อนที่จะพูดถังเรื่องอาหารเรปริโกรสัญญาอย่าลืมว่าอาหารเรปริโกรสัญญานี้เมื่อเราเริ่มจับขึ้นอารมณ์ต่ำสุดก็คืออารมณ์ของพระอนาคามีแล้วจะพูดกันไปตามความจริงแล้วถ้าจับจุดนี้ก็ควรจะจับเป็นจุดที่เรียกกันว่าอารมณ์ของพาาาระอรหันต พราะว่าหาเรยปฏิโกรรสัญญาเป็นเรื่องของพุทธจริตคือคนที่มีจิตฉลาดถ้าคนที่ไม่ฉลาดปฏิบัติกรรมฐานบทบทนี้ไม่มีผลแต่ในฐานะที่เราเกิดมาทันศาสนาพระองค์สมเด็จพระทศพลเราไม่ฉลาดแต่ว่าพระพุทธเจ้าฉลาด ในเมื่อเรามารับถ้อยคำคำสั่งสอนของคนเาดนาดแลรายังอยากลับโง่อีกก็เป็นที่น่าสมควรแล้วที่จะกลับไสู่อบายภูมิในก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งหมดข้าบรนดาแทนพุทธบริษัทจงอย่าลืมเรื่องข้ออนาปานุสติกรรมฐาน การทรงอารมณ์ให้อยู่ในอำนาจของลมให้ใจเข้าออกทำสติรู้อยู่ว่านี่ลมให้ใจเข้าขณะนี้ลมให้ใจออกขณะนี้ลมให้ใจเข้ายาวหรือสั้นขณะนี้ลมให้ใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่เสมอนี่อย่างหนึ่ง สำหรับที่พูดมันนี่เป็นด้านของมหาสติปัฏฐานาสูตรสำหรับในพระกรรมฐานสี่สิบเราพยายามกำหนดรูดลมสามฐานเวลาใใจเข้าลมกระทบจม,มกูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือเวลาให้ใจออกกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจม,มกูกหรือดึงพิปาก การทรงอารมณ์เป็นสมาธิอย่างนี้ต้องทำเป็นปกติและให้ทรงตัวถ้าเราจะภาวนาด้วยก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจนึกว่าโธโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำภาวนานี้ไม่จำกัด ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความพอใจในคำภาวนาไว้อย่างไงซึ่งมันเป็นขุศลและก็ปฏิบัติมาจากที่อื่นในคำภาวนาอย่างนั้นจะมีความคล่องตัวดีแล้วก็ใช้คำภาวนาอย่างนั้นนั่นแหละไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นพุทโธก็ได้ถ้าขืนเปลี่ยนกำลังใจก็อย่าวอกแวกก็สับระสายไม่ทราบว่าจะเอาอะไรดี การโซนจิตอย่างนี้ไว้เป็นโบติให้จิตมีอารมณ์สบายจิตใจมีความสุขตั้งอยู่ในเอกตารมไม่วอกแวกไปโสรมอย่างอื่นมีความชุ่มชื่นมีความสุขเมื่อคลายจอารมณ์นี้แล้วก็มาพิจารณาในด้านอาหาราปปิโกสัญญาถ้าพิจารณาไปเห็นม่จิตจะเฟื่อง อารมณ์จะไม่ทรงตัวอยู่ในขอบเขตก็ละการพิจารณาเสียแล้วก็มาจับลมให้ใจเขาออกก็คำภาวนาต่อไปให้จิตทรงตัวอีกประการหนึ่งขณะที่จะนอนให้ใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาจนกว่าจะหลับไป ถ้าพิจารณาหรือภาวนาจนหลับไปแสดงว่าขณะที่จะหลับจิตเข้าถึงปฐมฌานเป็นอย่างต่ำในขณะที่หลับถือว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่และพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ภา,า,าวนาและพิจารณาต่อไปจะลุกขึ้นมานั่งหรือนอนอยู่อย่างนั้นก็ได้ทำให้ใจสงบสงัดที่สุดหรือว่ามีปัญญาเฉียบแหลมที่สุด จนทั้งถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมาประกอบกิจการงานและวันทั้งวันพระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกทต่นครุ่นคิดถึงคำพิจารณาในหารีปริกูรสัญญาเทียบกับกายหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกับคำภาวนาไว้เป็นปกติอย่างนี้ความวุ่นวายของจิตมันก็ไม่มี จิตจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์มีแต่ความสุขขึ้นชื่อว่าความทุกข์ความหนักในด้านของใจมันจะไม่มีถ้าทำได้อย่างนี้ทุกท่านขึ้นชื่อว่ามรรคผลไม่เกินวิสัยของท่านในชาตินี้ต่อจต่นี้ไปหรือเวลาสิบหนาที ก็ยขอ,อนำเอา,าเริปริกูรสัญญาในด้านสังขารุปีขายานมาแนะนำกับท่านคอยทิืวว่าการพูดนี่เป็นการแนะนำและก็จงใช้สัญญาความจำและก็ปัญญาความคิด พิจารณาให้มันแยกให้มันละเอียดออกออกไปโดยใช้กำลังสมาธิที่ทรงเวนได้เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาช่วยอย่างนี้อารมณ์แห่งนิพพยายนก็ดีสังขาราุเปกายานก็ดีมันจะมีกับท่านสังขาราุเปกายานและนิพพทายนเป็นยานเขาในวิปัสสนาญาณเก้า ที่นำเฉพาะสองอย่างมาแนะนำกับท่านก็เห็นว่าอีกอีกไปอีกห้าอย่างหรือหกอย่างนั้นไม่มีความสำคัญมีความสำคัญอยู่แค่นี้ในวันก่อนได้แนะนำมาั้งด้านนิพพิทาย,ยานว่าเรื่องของอาหารทั้งหมดที่เรากินเข้าไปมันมาจากพื้นฐานของความสกปรก พูดอย่างนี้นึกออกหรอยังสัตว์ทุกตัวที่เรากินเข้าไปมันสะอาดื้ว่าสกปรกพืชผักทั้งหลายที่เรากินเข้าไปมันสะอาดด้วยสกปรกปุ๋ยที่ทำให้ใหให้พืชงามมันสกปรกสัตว์ทุกตนมีเลือดมีขาวมีโอจาระมีปัสสาวะมันสะอาดด้วยสกปรก ในเมื่อเรากินของสกปรกเข้าไปแล้วมันก็สร้างร่างกายเราให้เกิดขึ้นงอกงามขึ้นและทรงตัวอยู่เป็นอันว่าร่างกายของเรานี่จะทรงอยู่ได้เพราะอาหารที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าสัพเพสัตตาอาหาราธิการชาต์ทั้งหลายจะทรงอยู่ได้เพราะอาหาร ในเมื่อสิ่งที่สร้างร่างกายเราให้ทรงอยู่แล้วตเตอขึ้นนี่เริญขึ้นมันเป็นของสกปรกแล้วก็ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคอื่นก็ดีมีจุดไหนบ้างที่สะอาดในเมื่อมันสร้างขึ้นมาจากความสกปรกมันก็สกปรกตลอดกายเราก็สกปรก กายเขาก็สปกปรกในเมื่อกายมันสปกปรกกายเราสปกปรกกายเขาสขปกปรกทําไมเรายังจะพอใจความสปกปรกตัวอีกหรือตรงนี้จงใช้ปัญญาของท่านพิจารณาดูไอของสกปรกอย่างนี้เราควรจะเอามันไว้ต่อไปไหมเราควรจะมีต่อไปไหม ถ้าเราจะนึกรักคนต่างเพศสักคนหนึ่งเราก็มานั่งใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าในเมื่อคนนั้นเขาเกิดมาจากพื้นฐานแห่งการสกปรกการก่อชีวิตขึ้นก่อชีวิตขึ้นในหลมของความสกปรก ออมาความเจริญไวจากอาหารอาหารที่สร้างให้ร่างกายเขาเจริญขึ้นมามันก็มาจากของสุขรกและเรายัางจะพอใจในความสุขรกของพื้นฐานร่างกายของบุคคลนั้นอีกเอหรือว่าร่างกายของเรามันดีกว่าเขาหรือเปล่าร่างกายของเรามันก็มาจากพื้นฐานจากหลงของความสุขรกเหมือนกัน และในเมื่อร่างกายเราก็สกปรกร่างกายเขาบุคคลหนึ่งก็สกปรกความรู้สึกที่เรามีความพอใจนั่นคือเราต้องการของสะอาดของสวยของดีแต่ถ้าว่าร่างกายของเรานี้มันก็ไม่ดีร่างกายเขาฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ดี เราจะเอาของสุปกปรกคือความความไม่ดีเข้าไปบวกกันมันก็เพิ่มความสกปรกมากมากขึ้นแต่ความจริงวันนี้น่าจะพูดถึงอริยสัจแต่ยังไม่พูดถึงเราพูดกันถึงในด้านสมถะภาวนาก่อนต่อที่นี้ไปในเมื่อความสุปกปรกไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นด้วยสัญญามันจะยังไม่มีความรู้สึกอะไรมาก ถ้ามันเกิดขึ้นโดยอำน,นาจของปัญญามันจะเกิดความรังเกียจทั้งร่างกายเราและก็ร่างกายเขาแต่เนื้อแท้จริงๆนี่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้พิจารณาร่างกายคนอื่นมากต้องการในเห็นว่าร่างกายของเราตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกตรงไหนบ้าง ถ้าจิตใจของท่านยังเห็นว่าร่างกายของท่านส่วนใดส่วนหนึ่งมันเป็นของดีก็ต้องขอยกประโยชน์ให้กับท่านว่าท่านเป็นจอมแห่งความโง่ที่สุดร่างกายของเรานี้ต้องอาบน้ำทุกวันต้องระมัดระวังผิวพรรณทุกวันแค่ผิวนิดเดียวมันยังสกปรก ลอกหนังออกไปมีแต่เนื้อมันสะอาดหรวอวัสกปรกลอกเนื้อออกไปคราวนี้เหลือแต่ข้างในสิมีตับไตไส้ปอดมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระปัสสาวะเป็นตน้นมันสะอาดห้วยวัสกปรกใช้ปัญญาอย่าใช้แต่สัญญาความจริงการสอนอย่างนี้ ยังไม่ได้เคยรับมาที่มาพูดให้ฟังก็กเพื่อความหวังดีว่าควรจะคิดกันอย่างนี้ด้วยปัญญาตลอดวันเมื่อพิจารณาไปแล้วว่าร่างกายเราก็สกรปรกร่างกายของบุคคลอื่นก็สกรปรกความจริงมันเห็นง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรยะยาก ตอนนี้นิพิทายานมันจะเกิดคือนิพิทานในด้านสมถภาวนามันจะเกิดการรังเกียจร่างกายเราเองด้วยและก็ร่างกายบุคคลอื่นด้วยอันนี้ถูกต้องถ้าเรารังเกียจนี่ถูกต้องแปลว,ว่าความรังเกียจในด้านของนิพิทายานคําว่านิพิทายานนี่เรียกว่าความเบื่อหน่าย มันเกิดขึ้นมามากๆถ้าเราไม่ใช้สังขารรีขาย,ยานมันก็จะกลายเป็นอัตนิบาตกรรมอย่างในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ <c oughs> เวลานั้นพระดิศกษาจากองค์สมเด็จพระบรมครูมีความเวือนหน่ายจ้างปริพาชกฆ่าตนด้วยบริขาร คือของที่มีอยู่ให้เขาค่าแล้วก็ให้บริขายคือของที่มีอยู่ให้เป็นรางวัลบริพายโชคค่าเสียนหลายสิบคนต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลยังได้ทรงแนะนำว่าร่างกายนี้เมื่อกระจายออกแล้วจงรวมเข้าเขาว่าคำว่ารวมเข้าก็หมายความว่าในเมื่อมันยังทรงชีวิตอยู่ก็ให้มันทรงชีวิตอย่อยางนั้นตลอดไป แต่ได้ว่าจิตใจของเราไม่มีความรักในมันในเมื่อมันจะหิวเราก็หาให้มันกินมันจะร้อนเราก็หาของเย็นให้เป็นการระงับทุกขเวทนามันจะหาหนาวเราก็หาเครื่องน่งห่มน้าให้แต่เรื่องน้ำใจของเราจริงๆเราไม่มีความพอใจในร่างกายนี้เลย พราะอะไรว่านอกจากที่มันจะสกปรกแล้วมันก็ยังไม่มีความสุขที่มันไม่มีความสุขเพราะอะไรเพราะเราต้องการอย่างเดียวคือการอยู่เป็นสุขอย่างไม่มีกิจคำว่าไม่มีกิจหมายความไม่มีธุระที่ต้องทำให้ร่างกายลำบากไม่มีธุระที่ต้องทำให้ร่างกายเหน็ดเหนื่อย เราไม่ต้องการความกังวลใดๆทั้งหมดเราต้องการอารมณ์เป็นสุขเราต้องการร่างกายที่เป็นสุขนี่สำหรับร่างกายของเรานี่มันมีสภาพอย่างนั้นไหมจําได้ไหมว่าตั้งแต่พอตื่นขึ้นเช้าลืมตาขึ้นมาใหม่ มันมีอะไรบ้างที่จะสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจตื่นเช้าขึ้นมาใหม่ๆหน้ากลางปากเหม็นต้องไปล้างหน้าต้องแปรงฟันนี่เป็นงานที่เราไม่ต้องการจะทำถ้าเราไม่มีงานนี้ทำกังวลน,นี้มันก็ไม่มีนั้นนอกจากนั้นต่อมาตอนสายมันก็หิว หิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าหิวมันเป็นสุขเราไม่ต้องกินก็ได้ถ้าหิวมันไม่เป็นสุขมันเสียดแทงใจเสียดแทงกายถ้าไม่เกิดความไม่สมบายกายไม่สมบายใจนี่เป็นกนังวลเราก็ต้องหากินนี่เราก็ต้องกินเพื่อยับยั้งความหิวในการกินเพื่อยับยั้งความหิวมันหมดทุระอะไรอย่าง ก็ยังถ้กินน้ําเข้าไปกินอาหารเข้าไปมันก็จะต้องกลายมาเป็นอุจจาระและปัสสาวะถ้าการต้องการในการมีอุจจาระปัสสาวะต้องถ่ายไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ถ่ายมันทําไงมันก็ทุกข์สิทุกหนักมันก็เบียดเบียนสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจในที่สุดความแก่มาถึงความป่วยไข้ไม่สบายมาถึง ความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจมาถึงความตายจะมาถึงตัวนี้มันสร้างความหวั่นไหวให้เกิดขึ้นกับเราความสบายกายสบายใจไม่มีอาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นมากับกายทานิวิธามันมากเกินไปเมั่จะยทำลายตัวเองดันั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงยึดสังขารุปเกปขายาณ หรือว่าทำใจวางเฉยยอมรับนับถือความเป็นจริงในฐานะที่เราเกิดขึ้นมาแล้วนี่เรามีหน้าที่ที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติปัญอย่างนั้นเพื่อเป็นการระงรับทุกขเวทนาเกิดตื่นมาล้างหน้าไม่ล้างหน้ากับหลังคากรล้างทิ้งเวลาจะกินก็กิน ก่อนที่จะได้กินต้องหาก็ต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าทำตามหน้าที่แต่ร่างกายอับรีที่สร้างความเร,ร้อนฝั่งสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจแล้วมันเองก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกอย่างนี้คิดเราก็คิดไว้ว่าก่อนจะเกิดเรามันโง่ ถ้าเราไม่โง่เราไม่ยึดถือกิเลสตัณหาอุปาทานนาโกศลกรรมไว้เป็นสมบัติของเราประจาจิตใจเราก็ไม่ได้เกิดเราก็ปนานิพานในเมื่อไม่โง่มาแล้วเราก็จะไม่โง่ต่อไปคิดไว้ในใจคือสังขารรูป,ปิคายานเขาคิดอย่างนี้ คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นมากับร่างกายก็าตามทีแล้วอ,อะไรจะเกิดขึ้นมากับอารมณ์าตามถือว่าช่างมันช่างมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้นนี่แล้วก็ทําไปทุกอย่างทําตามหน้าที่เท่านั้นมันห,หิวหายกินตามหน้าที่มันร้อนหาความเย็นให้มาระงับทุกเวทนาตามหน้าที่ มันหามันหนาวหาความอบอุ่นเข้ามาให้ตามหน้าที่มันป่วยไข้ไม่สบายแล้วสากายนี้ตามหน้าที่เพื่อตามหน้าที่หมายถึงว่าแรงับทุกขเวทนาโชคราวแต่ว่าจิตใจของเราไม่มีความต้องการในมันอีกเพราะอะไรเพราะมันสกปรกแล้วก็มันมีการเคลื่อนไหวก็ไปหาความทุกขตลอดเวลา อะไรจะเกิดขึ้นมาใจเราไม่หวั่นไหวถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของมันให้ใจคิดว่าเสมอได้เรามั่นวัดร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์ความเกิดเป็นธรรดาได้เป็นพรหมไม่มีสำหรับเราสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพะนิพาน ฉะนั้นความจริงอาหาเรปฏิคูดสัญญานี้น่าจะกล่าวว่าจุดสตา์ทขั้นแรกนั่นก็คือความเป็นพระรหันต์ไม่ใช่พระนาคามีที่พูดไวเ้เพียงแค่พระนาคามีก็พูดไว้เพื่อคนโง่เท่านั้นอารบันดาท่านพุทธบริษัททุท่านเวลาที่จะแนะนำกันก็เห็นว่าพอแล้วต่อนน้นไปสาวกขององค์สมเด็จพระบพิแก้ว จนพากันอยู่ในอิริยาบถที่ท่านพึงมปรารถนาจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้นั่งท่าไหนก็ได้ถ้าร่างกายสบายรักษากำลังใจของท่านเดิมนาตน,นาปาลนุสติกรรมฐา,านกับคำภาวนาและพิจารณาให้จิตทรงตัวเวลาจะนอนจงพยายามภาวนาและพิจารณาจนกว่าจะหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆยังไม่สายเกินไปจับอารมณ์นั้นไว้ให้ทรงกำลังใจถ้าตอนเช้าเมื่อกำลังใจทรงมากเท่าใดวันทั้งวันอารมณ์ใจของท่านยังมีความสุขและผลที่จะพึงได้ก็คืออริยมกกรรคผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลปรมมาสานดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรง n ัดและต่อที่นี้ไปเขบรรดา่านพทธบ,บริษัทตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น อยู่ในรธรยมบทที่ท่านต้องการใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัิยาสายจนกว่าเห็นว่าเวลานั่นสมควรจะเลิกสวัสดี